ตอนนี้เรากำลังจะออกจากอุบลเนาะ สรุปเราก็คือนั่งแท็กซี่เนาะ แท็กซี่ก็ใจดีนะทุกคนเนาะ แต่เท่ากันนั่นแหละ สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนขากลับเขาก็กลับกับเบาโตแต่เบาโตเพิ่น เพิ่นเวียนหัวแหละ เนาะทุกคนเพิ่นก็นอนอยู่ทางหลังเนาะเจ้ขาวก็เมามอยซอยแปดก่อนเนาะแล้วก็สิแวะซื้อของฝากของต้อนไปให้ สาวหน่อย เฮาสิแวะใส่ก็ไอ
เอ่อ พี่บุญ
เออพี่บูลเพราะว่าแถวนี้มันบ่มีเฮาออกมาเนาะมันบ่มีห่างมันยังแล้ว ก็สิไปซื้ออันยังก็สาวหน่อยเพิ่นอยากกินโดนัทเด้ แล้วก็สิซื้ออันยัง เค เอฟ ซี ไปฝากสาวลิงกับเบาเบาเป้าเบาวายเน่เนาะทุกคน จากนี้ไปกับเกือบร้อยกิโลแหละเพิ่นว่า แท็กซี่เพิ่นก็ใจดีใจดีนะ มันก็พาคุยพาหยังบ่ง่วงนอนเนี่ยพอเมื่อคืนก็นอนดึกตีสี่ลงไหลเพื่อนอนกับตีห้าเนาะทุกคนถนนหนทางก็ประมาณนี้ แล้วเขาก็สิถ่ายให้เบิ่งว่าเขาแหว่ใส่จังไดเนาะทุกคน อ่ะ
จะเข้าอำเภอสว่าง
อำเภอสว่างนะถนนหนทางนะทุกคนร่มรื่นเลยนี่
สว่าง
เออเขาขายอย่างก็เป็นถุงเลยปลาลูกลูกปลาเนาะ
ปลาปลาปลา ซื้อไปเลี้ยง
ซื้อไปเลี้ยง <laughs> ซื้อไปคัดไปฮอดลาวกับบอลนั่นอยู่ลาวเขาก็มีขายดี
คนซื้อฮอด
คือน้องปลาอยู่สวนเฮากับประมาณสี่หนองนะฮะก็ไม่ได้สู่กิน เนาะถนนหนทางนะโอ้สะดวกสบายแท้ เพราะว่าใช้เวลาเดินทางกับบ่เกินประมาณชั่วโมงครึ่งหรือตีไปสองชั่วโมงนะประมาณนั่นแหละสองชั่วโมง เพราะว่ามื้อนี้
ว่าขับไม่เร็วด้วย
มื้อนี้การคือว่าแหละก็อุบิเหตุหลายอย่างเนาะ แต่ก็จักสิว่าแนวใดก็บ่อยากอันนั่นแหละก็ถือว่าเออเฮาก็สิได้กลับบ้าน เพราะว่าบิ๊กใหญ่ก็มาหับอเมโกเพราะว่ารถคันนั้นก็เต็มเด้ เพราะว่าหนึ่งบิ๊กซื้อซื้ออันยังซื้อแอร์ใส่รถก็เลยมันแน่นนะนะ ก็เลยเออตัดสินใจ นั่งแท็กซี่มา ถนนหนทางก็ดีดี จะยกไปอยู่บ้านคอยได้เป็น <laughs> หน้าบ้านคอยนะแต่ก่อนเป็นวันเวแต่ก่อนเป็นโทเวเด้ตอนนี้เป็นวันเวป้าถนนแบบว่า ทั้งทั้งที่เป็นเมืองผ่านได้จะขึ้นเหนือลงใต้สิป้าไทยจะไปเวียดนามผ่านหน้าบ้านก่อนเด้
เออ
มันกันนะเพราะว่าเขาเปิดร้านอาหารเนี่ยอยู่อยู่สวรรณเขต
อาหารแบบนั้น
แบบพวกไก่ย่างพวกก๋วยเตี๋ยวพวกอันนี้หลับทัวร์นะ เวลาทัวร์เขาไปเที่ยวเที่ยวเวียดนามหรือว่าเวียดนามมา มาไทยแบบนี้ เขาเขาเอาทัวร์ลงกินนะ แต่ถนนหนทางตอนนี้บ่อยากว่าถึงคัดเปรียบก็บ่อยากเปรียบเทียบอยาก เล่าให้เบิ่งซื่อๆทุกคนเนี่ย ตอนนี้ครับก็มาหอดโลตัสพิบูลสงครามนะ เป็นปะไม่ยังเกาะ
พิบูลพิบูลพิบูลมังสาหาร
อ๋อพิบูลมังสังมามังยังเกาะบ่ไหม
พิบูลมังสาหาร
เออพิบูลมังสาหารเนาะ คนก็หลายเนาะ เอาก็สิไปซื้อ เค เอฟ ซี
เอาเขาประตู
เป็นไงโตฟื้นแล้ว ยังโอ้ยเอายาแก้ปวดบ่ลองบ่
ห้องน้ำ
ฮะ
ชื่อเบียร์เลยถอน
บ่ให้เพิ่นกินยาแก้ปวดเอาบ่มีอยู่
พิษต้องถอนไว้พิษเขาบอก
พิษต้องถอนด้วยพิษนะ
อืม
บ่เพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้พักผ่อนหลายมื้อเด้เพิ่นก็เมื่อย พอมื้อสิมาก็นอนน้อยเดียวหนึ่งมันก็เลยสะสมนะ
กินแต่ชื่อทีมไว้ล่องเบิ้งก็ได้ชื่อเดี๋ยวผมจะกินจอยขากลับ
เออ เออ นะทุกคน
เอาแล้วผม เบอร์ โอ้ยเบอร์เบอร์
ตอนนี้ก็เข้ามาห่างก่อนนะทุกคน ติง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  เค เอฟ ซี ตรงไหนเอ่ย ฮะ เค เอฟ ซี ฝั่งไหน คือเห็นแบบแบบอยู่ใส่ห้องน้ำปะ ห้องน้ำโอ้แป๊บหนึ่งอยู่แถวนี้แหละ ไปปะ อยู่ห้องน้ำใช่ ฉันเดี๋ยวถามให้อ้าว ฮัลโหลเอมี่วัน จังได้มาเจอกันอีกแล้ว เจอกันเอา เค เอฟ ซี ตรงไหน เดี๋ยวทำให้ แล้ว พี่ปุ้ยบิ๊กใหญ่ล่ะนี่ นี่บิ๊กใหญ่กันนะ แป๊บนึงไปซื้อ
มูลค่ารวม หนึ่งพันสามร้อย บาท รวมกว่า สองพันหกสิบ บาท รับส่วนลดเพิ่มรวม เจ็ดร้อยหกสิบ บาท ที่โลตัสและโลตัส
มาแล้ว เจ๊ เอาแอมแล้วว่าเพิ่นเอามาแหละเอฮะ ฮะ โอ้จะช่วยในในไซ เค เอฟ ซี อยู่บันได เออซื้อโดนัทก่อนดิซื้อโดนัทไปฝากเลยเพิ่นก่อน เออ ซื้อโดนัทไปฝากซะหน่อยก่อน เอา
เอาเข้าใจกันอยู่
พอก็ยังงงอยู่ ซื้อโดนัทก่อน ฮะ เพิ่น อืม เอาอย่างละอันอย่างละอัน โดนัทไปฝากสักหน่อย เอาแบบนี้ละกันสักหก ฮัลโหล ฉันก็ซื้อโลตัสพี่บูลอะไรสักอย่างนั่นแหละจำไม่ได้แล้วที่แท็กซี่บอกเดี๋ยวทุกคน คนหลายนะ
สองชิ้นครับซื้อเจ็ดฟรีสอง
อ๋อมีสองชิ้นใช่ไหม อะไรอะไรก็ได้ในนี้ใช่ไหม ในกล่องนี้ก็ได้ โอเค เอาอันนี้แล้วกัน ปึ๊บ ฮะ กลับแล้ว
บ่ปุ๋ยแล้วยังหล่ออยู่
ปุยยังเลาะอยู่ มันได้ได้ยังไง นั่งแท็กซี่จ้า นั่งแท็กซี่จ้า ดู ดูเสียงสิคะดูเสียงสิคะ โอเคนะโอเคไปเวอร์ใช่อ่ะ เค เอฟ ซี อยู่ใส่ก่อน ไปซื้อไปฝากสลิง แล้วเอาซื้ออะไรบ่ ซื้อเอายังไปฝากสลิงเลย
แล้วตัวนั้นก็มี เค เอฟ ซี ก็มี
เอาบ่แล้วถ้าไม่ได้ซื้อได้ก็ซะ นะ
บ่ซื้อก็ได้
โอเค ไอ้ไม่ก็เอายังบ่ ถ้าเอาปุ้ย ไปซื้อขนมกันนะทุกคน เท่าไหร่ เอาอันนี้เผื่อใครจะกิน ก็ซอง ตัวนี้กัน จะเกาะ ไปฝากสลิง สองอย่างนะทุกคน เออ เงินใช่ อันนี้คิดเงินที่นู่นหรือยังไงเราก็งงเล่นหนึ่ง คิดเงินก็ ออกมานะทุกคน เอาคนนั้นยังโมมาบ่ อ่ะเพิ่นจะอยู่ไสเนาะ เราบอกโตนะตำรวจเพิ่นมายังไง
ลงมาดูแลความเรียบร้อย
บ่เออ ออกมาจะเห็นไหมเนี่ยคนนั้น เราเบาโตอยู่นะทุกคนเพราะว่าเพิ่นนั่นแหละเข้าห้องน้ำ ตอนนี้เขาก็มอดเขื่อนสิรินธรเลยเนาะอันนี้เป็นหางเขื่อนมันปะหรือว่าจังได
แม่น
แม่นขนาดน้ำยังไหลขนาดนี้ขนาดช่วงช่วงน้ำลดในทุกคนนี่ วิวทิวทัศน์ก็โอ้ไปว่าเทิงใหม่ก่อนนะล่องนะ ลงไปครับเจ็ตสกีไปสิคักนะ
ลงแพ
ล่องแพแล้วก็ครับเจ็ตสกีแบบว่ากินกุ้งเต้น อย่างในคลิปของบิ๊กใหญ่เดี๋ยวเพิ่นกินกุ้งเต้นเลยกุ้งดีดใส่ตาเพิ่นเนี่ยทุกคน นะนี่เบิ่งเนี่ย อีกนี่ไปประมาณจะกิโลฮอดฮอดฮอด
ด่าน
ฮอดด่าน
ยี่สิบ
ประมาณอีกยี่สิบกิโลเองเหรอ นะเดี๋ยวก็ถึงเลยสินี่แสดงว่าจากด่านมาเขื่อนสิรินธรนี่ก็แป๊บเดียว โอ้เห็นบิ๊กเห็นบิ๊กใหญ่เพิ่นส่วนอยู่แต่เฮาก็บ่ฮู้อันนั้นนึกว่ามันไกลเพิ่นว่าทะเลทะเลเทียมบะทะเลหยังก็เจ้าจะบอกที่มัน
พัทยา
เออพัทยาน้อย เนี่ยทุกคนก็จะมีแพล่องของล่องแพ เพราะว่าเจ้ขาวก็บ่ได้แวะถ้ามีว่าบิ๊ก คันว่าอันน่ะมามาไวนะ ถ้ามีว่าสิมาอันนี้บ่แม่นคันหน้าบ่รถเจ้า แม่นเลยนะเครื่องลายๆแม่นบ่ฟอร์ดนะแม่นบ่ บ่บ่แน่ใจ ไล่ก้นกันมาทุกคน เขื่อนสิรินธร ตอนนี้ฮะก็มาถึงด่านช่องเมกแล้วทุกคน นะก็ลงไปเต็มบัตร แล้วเราก็จะโทรหาเซาหลิง แล้วก็แคมเบ้ แคมเบ้ ของเขาขึ้นทางฝั่งนี้แต่ว่า แม่นแต่ว่าขาออกนะ โอเคนะขอบใจหลายได้เด้อ
ครับผมเช่นกันครับผม
โอเคร้อยหนึ่งให้ติปเลยก็ได้น่าจะว่ากันร้อย
ครับขอบคุณครับมีโอกาสกันอันนี้ครับ
โอเคไป ก็ไหวบ่ ไปแล้ว
กระเป๋า
กระเป๋า ฮะ ไม่ยังเกาะ เออเพิ่นไหว บ่มี ก็มาฮอดแล้ว บิ๊กใหญ่จักมาฮอดหรือบ่ เขาคือมาฮอดไวกว่าบิ๊กใหญ่ ปะ แล้วโทรหาบิ๊กใหญ่ไหม ฮะ ปัดอยู่ในรถรถบ่ เอ้าบ่ได้เอากระเป๋ามาใช่บ่ โอ้ โอเคโอเคเดี๋ยวโทรหาบิ๊กใหญ่
มีแล้วครับ
นี่แล้วครับ เขาจะขึ้นฟังอยู่บ่ เห็นบ่ จำอยู่ใส่ เขาต้องลงไปทางไหน ฮะ ตอนนี้เขาก็ข้ามมา ด่านช่องเม็ก ฝั่งลาวนะทุกคน นี่เขาก็จะมาแจ้งเอกสารก่อน ฮอดแล้วทุกคนรอคำซีมาหากับสาวหน่อยนะ บอโต้กับฟื้นแล้ว ฟื้นเลยแต่ว่า
เปิดแล้ว
โอ้ฟื้นเลยรอตายแล้ว
หล่อตายทุกคนเลยหล่อตาย หากมันสุดทางโอ้
ไม่อยากว่าเชิงสภาพเพิ่นเนาะ เขาต้องไปแจ้งตมลาวอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
นี่
ตอนนี้ก็ฮ้อนฮ้อน มาแล้วก็อยากเล่าเรื่องอยู่หักมันก็เล่าบ่ได้บางอันมันก็ต้องเออ กลืนๆหน่อยหนึ่งกลืนน้ำลายเนาะ <laughs> มันกันนะ ฮอดแล้วอันนี้ฝั่งลาวนะทุกคน รถบิ๊กใหญ่ก็จอดอยู่เสร็จแล้วเมื่อกี้เห็นแบบแบบเอออยู่พุ่นแหละ บิ๊กใหญ่ฮอดพุ่นแล้วเจ้าก็ไปตั้ม
ถ้าขี่รถใหญ่ที่แม่นอ่าต้องเขาพุ่นเบิด
แมน
เฮามันต้องย่าง
ธรรมดาไม่โก้เข่าพุ่นก็ได้ละ
เขาพุ่นก็ได้
ต่อกันนะคะเพราะว่าขี่รถคันเดียวเขาต้องผู้เดียวแจ้งนี่เพราะอย่างเขาพาสปอร์ตเขาต้องลงมามาสแกนหน้าซื้อนะ ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ดีแต่คนโบราณ
เขาวุ่นวายวันเสาร์นี่
ฮะ เป็นพันบ่เขาจะแถวนี้นะ
เนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เออวันเสาร์วันเสาร์หลาย
อืม
เพราะว่าเขาเปิดตลาด
เออเขา เขาจะคือปปิดอันนะ ปิดบ่อนนี่นะนะ ทุกคนมาฮอดนี่เขาก็สิ ปิดก่อนเพราะว่าข่าวบ่อนอันนี้กับเขตนั่นเขตตมเพิ่นไม่ถ่ายนะทุกคน บอโตก็จะได้ยังมาฝากเนาะ เจ๊ข้าวก็ได้แต่ขนมนะเพราะว่าเขาจะซื้อ เค เอฟ ซี บิ๊กใหญ่เพิ่นบอกเพิ่นซื้อแล้วเลยเจ๊ข้าวก็เลยซื้อแต่โดนัทกับขนมไปฝากซะหน่อยกับสีสาวหลิง แล้วก็ทีมงานน้อยหนึ่งเนาะเพราะว่าเจ๊ขาวขั้นเมื่อปักเสขั้นเมื่อสวรรค์ก็อาจจะเป็นมืออื่นหรือมือฮื้อนะ ดูก่อน อาจจะเป็นมืออื่นก็ได้หรือว่าจังใดก็ชารอบเบอร์ ว่า <laughs> ขอบใจเลย นะเขากันรถเขากันอยู่ใช่ฮะห่อนบะเอาไปถ่ายอยู่พูดเป็นยัง พูดพูดไปไปเบิ่งกันนะไปหายังกินอยู่พูดไป มันห่อนแห้ง คนก็ไปหลายเนาะ เขาจะมาตอนขอบตอนค่ำไปเขาจะไปทำงานบ่หรือว่าจังได ฮะ ไปทำงานแน่ไปเที่ยวแน่เพื่อเฮาเลยเนาะ เขาจะก็ต้องทับซีก็ต้องมาฝั่งนี้แต่ว่า ขึ้นนี่แต่ว่า นี่ให้ไปเลาะเบิ่งเขาจะขายยังแน่เนี่ยทุกคนยืนอาด้านซ่องเมกเนี่ย เพราะว่าเจ๊ขาวก็บริมาโดนโดนเลยนะ ฉันหน่อยโทรบอกคำสีว่าอยู่ตรงไหนยังไงบนเขาขาย ง่ายไหมดิ ไผ่
เอาไม่โก้
ไอ้ไม่โกนเราเห็นแล้ว แต่ก่อนเขามีของขายหลายๆนะ มีขายหันขายนี่ เขาจะว่าเนาะ จะนอนรถก็จะมาหามีรถแล้ว อ่านึกว่าเจ๊คนสวยนะวะ <laughs> เนอะ ห่อนเลย ไปบอลห่มห่มพุนโต ไปพูบอลห่มห่มพู เอ้า ใหญ่ขึ้นขึ้นไปเอาอย่างน่ะ ฮะ โอ้ห่อน บอลคลายเครื่องกันนะทุกคน หมอกหมอกหมักไหม้บอกคือแต่ก่อนแต่ก่อนมีของป่าหลายหลายเขาจะขาย จะหน่อยล่อคำซีออกมา ว่า ตอนนี้กระเข่ามาหอดปักซีเนาะกลับปักขับปักซีแล้วแต่ยังคน
ฝนท้อง
ไกลเติบเนี่ยสี่สิบโลเลย
ทองบ่ สี่สิบโลบ่
สี่สิบโลได้
คำซีบ้านพีนเพิ่นมาหับเนาะทุกคน
อืม
ไปแล้ว โอเค เนาะตอนนี้กามาหอดพลทองเนาะขามมาแต่ส่องขามมาแต่ด่านไทยเนาะคำซีเพิ่นมาหับ
เออสิพยายามเบิ่งข้างหลังมันถ้ามันควันแห้งดีเลยสิบอกว่า
บังคับคำซีมาหับทุกคนเพราะว่าเพิ่นก็พักผ่อนหน่อยแหละเพิ่นทำธุรกิจอยู่
มันบ่ไหวก็ มีแต่แกเมื่อแหละ ตามกลัว
จะไปเท่านี้ได้อยู่นี่
ขี่แต่สามสิบแล่นไม่บ่หอดบ่หอดห้าสิบซ้ำ
แล่นเนาะ บิ๊กใหญ่กับน้ำหนาทุกคน อันไหนอยู่ อยู่บ้านหรือไง
อยู่ห้อง
เออ
อยู่บ้านเมื่อเพื่อนเราไปจัก
เอ๊ะ
เมื่อเพื่อนเราไปจักวะ
เอาขี่ยังมือ
ซื้อรถจ้างกันเดือนนะ
อุ้ยรวยไงอุ้ยเสียเสียเนาะ
เบิ่งแต่ตำหูตีสี่สิบห้าจะรัด
ปะ ดูดีเนาะสิสี่สิบกว่าลัดเนาะก็ดูดีได้ทุกคนเนาะ กสิไปแวตลาดห่วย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 เพกเนาะ จักหน่อยนะทุกคน
ตลาดห้วยหงตลาดห้วยหง
ห่วยหงสบะห่วยเพกนะทุกคน เพราะว่าเบิ่งรถบิ๊กใหญ่ฮะ
สบายดีเด้อทุกคนเนาะ
มันจะปั่นที่เขา
อีกอย่างหนึ่งกาเบ้าโตกาฟื้นขึ้นชีพแล้วตอนมาเนอะ
มามาดิมาโดด
อย่ามาโลดป้าน่ะเก่งเก่งเหลือเกินมีแต่คนเก่งฮะ
นี่ว่า ฟื้นขึ้นซีมิกพาเลทวะ ฟื้นขึ้นซีมิกพาเลทวะ
แม่นไปว่าหยัง
มาโดดมาเลย
มาโลดแล้วบ่
สเปนมาแรงนี้
สเปนสบมาแรง สเปนกันยัง
กูมาบริเบิง
เนาะว่ากับคำสีมีแต
เอ้ กูบ่เข้าตรงนั้นก็บอกไง่
ออกมารูปนี่เนาะช่วงนี้อาจจะรวยนิดหนึ่งคำสีบันพีนเนี่ย นะ
เนาะ
ไปไทยป่าเลยมือ
สบายดีเด้อทุกคนเนาะ
เพื่อจะไปไทยปะแล้วคำสีฮะ
เดี๋ยวเราสิเมื่อปากเซ่เนาะ
ตอนนี้ฮะซิเมื่อปักซีเออแม่นเลยเนาะ
เนาะ เนาะ
เนาะ
ว่าได้เมื่อบ้านแน่แต่ว่า
กะ นะ
นึกออกใช่ไหมมึงนะ
ผูกมันแซงควายนะ
เออ และเป็น
ใช่เลย
รถไทย
โอ้หมอนั่น
รถไทยเหรอ นี่ทุกคนรถบิ๊กใหญ่อุ้ย
มานำเอ้าเขาคือเอามามาไหนวะ
หมาตัวนั่นเดตัวเฮาอันนั่นเดเฮาเห็นอยู่ในในในนั่นนะกูนั่งถ่าอยู่อันนั้นมึงหูปะ
เออ ยันยันเขามีหนังสือ
นั่ง นั่งถ่าอยู่ด่านไทยจากสมุง
อาจจะมาฮอดก่อนออกบิ๊กบ่
แม่แล้วก็นั่งท่าอันนี้กันนะบ่อยากว่าถึง แทนที่พาสปอร์ตเนาะมาเขาไปไทยไปหันกันต้อง ติดตัว อันนี้ตายค่ะ ตายเป็นตายดูหนานะ ก็นั่งท่าเพิ่นโอ้ยฮอดก็ฮอดไม่ยังสิเข้าไปใส่ก็บ่ได้ให้กลัวแบบว่า
Sorry sorry
เอาคนป่วยไปปัวนี่
พาสปอร์ตติดตัวตลอดรถ
เออ อยู่ไทยบ่
มัน มันในกระเป๋าตัวนี้
มันบ่เป็น sorry มันบ่คือโพดเจ้าเฮ็ดฮะ
ในกระเป๋าเครื่องทุกคน
อันนี้ก็เลยโมโหหน่อยหนึ่งมีแต่เรื่องมันเนี่ยฮะตั้งแต่ลง ตั้งแต่ออกจากโรงแรมมา
ปกติบาโต้กับใส่ถุงผ้าอย่างที่ป้าไปอยู่ในนี่แหละ
ลงมาปุ๊บนั่งรถบ่ฮอดนะก็มีเรื่องโอ้ยจักสิเล่าจังไดมันเล่าบ่ถึงมันลายติดลายต่อผลเนาะทุกคนเนาะให้ ให้ไปเรียบเรียงคำเว้าก่อนจังสิมันเล่าให้ฟังว่าเกิดหยังขึ้น
ต้องไปเปลี่ยนแพงตัวนี้ใหม่เลยมัน
เป็นหยัง
แรงตัวไหน
เอ้าบางตุ่มบางตุ่มมันขี้ได้เห็นบ่
แพงตัวใด
มันบิดกับตีนมันเด้
ไม่ใส่ หรือว่ามันใหญ่โพดบ่ตีนมันใหญ่โพดหรือว่าล้อมันอันน่ะแม็กมันน่ะบ่เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
ทุกคนนี่ สองใบ เท่าไหร่ปะสิบสองล้าน
หกล้าน สิบสองล้านใช่ปะ
อ้าวใบหนึ่งหกล้าน
โอ้ยแต่สิรวยเนาะ
อ๋อลอตเตอรี่เหรอ
เออเนี่ยถือถือแล้วสิแบ่งบักซีบ่
นี่ทุกคน แบ่งนะแบ่งให้เบิดทุกคน
ขอยบ่ได้หายได้ข่อย
คนละพันบ่
อืมคนละพันบาท
บ่ได้ข่อย เออกระสะเขาก็เอาบ่เอาเด้อ
มันมันมันถือแบบแล้วแน่ปะเด็กไทย
บ่ว่า สมมุติถือหกล้านสิบสองล้านนี่ใส่คนละพันบ่
อืม
ทั้งๆที่ยืมเงินนี่ได้ซื้อนะ
บอกเจ้าก็พิเศษแน่เนาะทุกคนยืมเงิน
เออ
สอง
เจ๊ขาว
แล้วไป
สองสองพันสิ
เออกระสังกูออกดอก
บอกพันเอสก็พอแล้ว
เอาพันเอ็ดบ่
เออ
โอ้ย
พิเศษก็โม
อืมใส่ไข่นะ
เออ บางทียังดูดีสองพันเจ้าของนะ เออ เอามาคืนซะมามามาโอนมา ตอนนี้เลยไปยืมเงินมา แหน่นะทุกคนนะ ไปเจอกันห้วยเพกแล้วทุกคนนะตลาดห้วยเพก ไว้ซื้อๆยังมากินแรง
จ้า
รถมันเป็นมาแต่อยู่บน